I know you told your friend you're not okay.
ตลาด CRYPTO ลดลงเนื่องจาก MATRIXPORT คาดการณ์ว่า SEC จะปฏิเสธ Bitcoin Spot อี ที เอฟ ดูว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆ ในเหตุการณ์ที่พลิกผันอย่างน่าประหลาดใจรายงานล่าสุดของ MATRIXPORT ได้สร้างเงาให้กับตลาด CRYPTO โดยแนะนำว่าสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐอเมริกา เอส อี ซี พร้อมที่จะปฏิเสธกองทุนซื้อขายแลกเปลี่ยน Bitcoin อี ที เอฟ ทั้งหมดในเดือนมกราคม MATRIXPORT คาดการณ์ว่าการอนุมัติขั้นสุดท้ายอาจไม่เกิดขึ้นจริงจนกว่าจะถึงไตรมาสที่สองควบคู่ไปกับการคาดการณ์ราคาบิตคอยน์ที่จะลดลงในช่วง สามหมื่นหกพัน ถึง สามหมื่นแปดพัน ดอลลาร์รายงานแนะนำให้นักลงทุนป้องกันความเสี่ยงจากสถานะของตนโดยการซื้อออปชั่นพุทหรือแม้แต่ซื้อสถานะชอร์ตโดยตรงบนบิตคอยน์ จุดยืนที่ระมัดระวังของ MATRIXPORT ได้รับการเน้นย้ำในแถลงการ Matrix on Target คาดการณ์ว่า SEC จะปฏิเสธ Bitcoin Spot อี ที เอฟ ในเดือนมกราคม โดยเตือนผู้ค้าให้ป้องกันความเสี่ยงจากการเปิดรับ Long Exposure ด้วยความกังขาของประธานกลตเกนสเลอร์ต่อ CRYPTO ราคาบิตคอยน์ที่อาจเกิดขึ้นลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คาดว่าจะลดลงเมื่อมีการปฏิเสธ Spot อี ที เอฟ แม้ว่าแนวโน้มเชิงบวกในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ จะยังคงอยู่ก็ตาม เพื่อตอบสนองต่อรายงานนี้ตลาด CRYPTO ในวงกว้างประสบกับภาวะตกต่ำในช่วงสั้นๆ โดย บี ที ซี ลดลงต่ำกว่า สี่หมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ในช่วงสั้นๆ และอีเธอเรียมลดลงต่ำกว่า สองพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์อย่างไรก็ตามตลาดกำลังแสดงสัญญาณของการฟื้นตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งการชำระบัญชีมีมูลค่าถึง ห้าร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์ในช่วง สี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา นักวิเคราะห์ อี ที เอฟ Bloomberg ไม่เห็นด้วยตรงกันข้ามกับมุมมองในแง่ร้ายของ MATRIXPORT นายเอริก แบคูนัสนักวิเคราะห์ อี ที เอฟ ของ Bloomberg แสดงความคิดเห็นในแง่ดีมากขึ้นโดยระบุว่าเราไม่ได้ยินอะไรเลยที่บ่งบอกถึงสิ่งใดนอกจากการอนุมัติไม่แน่ใจว่าทำไมนักวิเคราะห์ของ MATRIXPORT ถึงพลิกผันอย่างรวดเร็ว แต่ก็ยังคิดว่าโอกาสที่จะผ่านนั้นสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงนักข่าวกระแสหลักหลายคนและแหล่งข้อมูลภายใน บริษัท Grizzly ให้ข้อมูลเพิ่มอีกชั้นหนึ่งในเรื่องที่กำลังเปิดเผยโดยรายงานความเป็นไปได้ที่ อี ที เอฟ จะอนุมัติลดลงในสัปดาห์นี้ข้อมูลออปชั่นรวมถึงการลดลงของออปชั่น เอ ที เอ็ม บ่งบอกถึงความผันผวนเป็น ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์นั้นและต่ำกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงหมดอายุวันที่ สิบสอง มกราคมบ่งชี้ถึงความกังขาที่เพิ่มขึ้น การซื้อขายแบบบล็อกยังพบเห็นการซื้ออย่างต่อเนื่องซึ่งบ่งชี้ถึงความเชื่อมั่นที่ระมัดระวังในหมู่ผู้เข้าร่วมตลาดโดยสรุปรายงานของ MATRIXPORT ได้เพิ่มความไม่แน่นอนให้กับตลาดสกุลเงินดิจิทัลซึ่งตรงกันข้ามกับทัศนคติเชิงบวกจากผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมรายอื่นการพัฒนาที่เกิดขึ้นรอบๆ อี ที เอฟ ของ Bitcoin มีแนวโน้มที่จะกำหนดทิศทางของตลาดในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า
ข้อมูลที่ให้ไว้ไม่ใช่คำแนะนำในการซื้อขายไม่รับผิดชอบต่อการลงทุนใดๆที่เกิดขึ้นจากข้อมูลหรือวิดีโอที่ให้ไว้ในหน้านี้สินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยงเราขอแนะนำอย่างยิ่งให้ค้นคว้าโปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้หรือปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญที่มีคุณสมบัติก่อนตัดสินใจลงทุน
ข่าวเพิ่มเติม Curve Finance ซึ่งเป็นผู้เล่นชั้นนำในด้านการเงินแบบกระจายอำนาจ DeFi ได้ประกาศเปิดตัวกลุ่ม ซี อาร์ วี ยู เอส ดี บนเครือข่าย Arbitrum เมื่อเร็วๆนี้ การพัฒนาที่สำคัญถือเป็นการขยายธุรกิจของ Curve ไปสู่หนึ่งในโซลูชัน Layer สองที่เติบโตเร็วที่สุดในอุตสาหกรรมบล็อกเชน ตลาดสกุลเงินดิจิตอลทั่วโลกเป็นเหตุการณ์สำคัญในเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสาม ข้อมูลแสดงให้เห็นว่าปริมาณการซื้อขายรายเดือนพุ่งทะลุ หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันยี่สิบสอง การเปิดตัวโปรโตคอล เอส ที เอ็กซ์ ยี่สิบ บน Bitcoin Layer ที่ สอง แอล สอง ของ Stacks ได้ทำเครื่องหมายช่วงเวลาสำคัญสำหรับสินทรัพย์ออดินอลท่ามกลางความต้องการที่เพิ่มขึ้นสำหรับกรณีการใช้งานเชิงนวัตกรรมในระบบนิเวศบิตคอยน์ทีมงาน Stacks เชื่อว่าการทดสอบ เอส ที เอ็กซ์ ยี่สิบ ได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่สำคัญในการปรับขนาดและประสิทธิภาพ จำนวนกระเป๋าสตางค์ของชิบะอินุมีมากกว่าจำนวนประชากรในแจ็กสันวิลล์ แนชวิลล์และพรอวิเดนซ์ซึ่งเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงที่สุดบางแห่งในสหรัฐอเมริกา วาฬ Dogecoin ขยับโทเค็นมูลค่า ห้าสิบสอง ล้านดอลลาร์หลังจากที่ราคา Dogecoin ลดลงจาก ศูนย์จุดศูนย์เก้าสอง ดอลลาร์เป็น ศูนย์จุดศูนย์แปดสอง ดอลลาร์ภายในไม่กี่ชั่วโมงในวันพุธ มูลค่าตามราคาตลาดของสกุลเงิน CRYPTO ทั่วโลกในวันนี้คือ หนึ่งจุดเจ็ดสอง ล้านล้าน ปริมาณการซื้อขายการแลกเปลี่ยน CRYPTO อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด พันล้านปริมาณการซื้อขายการแลกเปลี่ยนแบบกระจายอำนาจอยู่ที่ เจ็ดจุดสองสอง พันล้าน ปริมาณการซื้อขายอนุพันธ์อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบสาม พันล้าน
Wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place.